เลย
สวัสดีค่ะ
ถามถึงก่อนหน้านี้ที่
อ่ะไปออนไปเลย
ค่ะ
เราแบบว่าเอารูปภาพเก่าใช่ไหมมาลงโซเชียลเออมันก็เลยเป็นดราม่าเออตอนนี้ยังไงบ้างคะ
อา ค่ะ ใช่ค่ะ จริง ๆ ตอนนี้ก็หลัง ๆ จากเกิดเรื่อง ใช่ไหมคะ ตอนแรกมายก็คือแบบเหมือนใช้เวลาทบทวนตัวเอง หนึ่ง วันที่เงียบไป แล้วก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ สาม วันค่ะ มายก็รู้สึกว่า โอเค เราต้องออกมาทำความรับผิดชอบ ก็ได้มีการอัดคลิปนะคะ ลงทางช่องของตัวเองค่ะ ชี้แจงรายละเอียดต่าง ๆ แล้วก็แสดง คือจริง ๆ อะ มายเกิดจากความไม่รอบคอบของมายและทีมเองจริง ๆ อย่างเงี้ยค่ะ พอเรามานั่งคิด เราไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างงั้นกับรูปภาพหรือวิดีโอของบุคคลอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่เจตนาจริงๆแรกๆของเราไม่ได้ไม่ได้แบบจะให้มันเป็นเรื่องราวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ จริง ๆ เจตนาจริง ๆ อะ มายก็ตั้งใจว่าตอนแรกเราอะ โอเค เราก็เหมือนพยายามอยากจะหาคอนเทนต์ที่แบบให้ดูสนุกขึ้นหรือสร้างสรรค์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราอะลืมมองอีกหนึ่งด้าน นั่นก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวของภาพและคลิปของบุคคลเหล่านั้น ใช่ไหมคะ ก็ใช่ค่ะ เป็นความแบบผิดพลาดของมาย แล้วก็ความไม่รอบคอบ พอสุดท้ายเกิดเรื่องก็รู้สึกว่า โอเค เราต้องออกมาทำความรับผิดชอบด้วยการที่ขอโทษทั้งคนที่แบบกระทบกับเรื่องนั้น แล้วก็ผู้ติดตามเราที่ผิดหวัง คือตอนแรกมายก็ค่อนข้างแบบรู้สึกแย่เหมือนกันค่ะว่า เหมือนมีหลาย ๆ คนที่เขาคอมเมนต์ เหมือนเขาบอกว่าเขาผิดหวังในตัวเรา อะไรเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายเรื่องมันเกิดไปแล้วเนาะ มายรู้สึกว่าสิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุด ก็คือการเอาสิ่งนั้นน่ะเป็นบทเรียน แล้วก็จะไม่ทำผิดซ้ำอีก
อืม
แล้วก็จะรอบคอบมากขึ้นค่ะ
ในส่วนของคอมเมนต์ที่มีการวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงพี่มายได้เห็น
อืม อา จริง ๆ มายมีเห็นบ้าง แต่ก็มีคนใกล้ตัวหลาย ๆ คนก็บอกว่าอย่าเข้าไปอ่านเลย เพราะว่าค่อนข้างทราบมาว่าหนักอยู่เหมือนกันทางบาง
เออ
บางแพลตฟอร์ม อะไรงี้ ใช่ไหมคะ ไม่ค่อยได้อ่านค่ะ แต่ก็มีเห็นผ่านเข้ามาบ้าง คือก็มีหลาย ๆ คนเนี่ยเข้ามาในช่องของเราเนาะ มา มาพิมพ์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มายก็ได้อ่าน แล้วก็น้อมรับค่ะ น้อมรับคำติทุกอย่างเลย
แล้วแล้วกับตัวคนที่อยู่ในคลิปวิดีโอ
เออตัวเจ้าของภาพ
ค่ะ
เจ้าของกล้องได้ติดต่อเรามาบ้างไหมคะหรือว่ายังไง
จริง ๆ จริง ๆ ก่อนที่จะเกิดกล้องวิดีโออะค่ะ เรามีเป็นภาพ อันนั้นน่ะมีเจอตัวเจ้าของรูปคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าตอนวิดีโอเนี่ยเราลงไปประมาณยังไม่ครบ หนึ่ง วันน่ะค่ะ
อืม
แล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมายก็ลบออกจากทุกแพลตฟอร์มเลย ก็ยังไม่ได้มีการตามหาเจ้าของ ยังไม่ได้เจอ
อืม
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคอนเทนต์มากขึ้นที่เราคิดว่าเรารอบคอบแล้วแต่สุดท้ายมันก็ยังเอ่อพลาดได้
เออก็ยังพลาด
ถูกต้องค่ะ คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีหลายมุมมองมาก ๆ บางทีเราอาจจะมองแค่ในมุมเรา ในมุมที่เรา โอเค เรามีเจตนาที่อยากหาเจ้าของเนาะ เหมือนใครเห็นคลิปอะแบบมาเม้นต์หน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอีกมุมหนึ่งก็ถูกต้องเลยว่ามันเป็นสิทธิความเป็นส่วนตัวของเขา ซึ่งมายไม่รู้ว่าวิดีโอมันอาจจะถูกทิ้งไปแล้ว เราไปตามหาจากร้านมือสองมัน มันไม่ควรทำอะค่ะ ก็คิดน้อยไปจริงค่ะ
อ่า อ่า
ด้วยบริบทสังคมที่มันเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าเลยทำให้แบบความรู้หรือว่าความเข้าใจแต่ก่อนอ่ะมันก็
เออแต่
ถูกเปลี่ยนถูกล้างไปด้วยแบบที่เราเคยทำมาดีๆมันอาจจะแบบไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถูกต้องค่ะ มายก็คิดว่ามันอาจจะเป็นแบบตัวมายเองแหละ คือปกติมายจะทำแบบคอนเทนต์ที่ค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ตัวเอง ใช่ไหมคะ ไปกิน ไปมู ไปเที่ยว อะไรอย่างเงี้ย แต่พอรู้สึกว่าเราก็อยากจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นขึ้นอะ พูดตรง ๆ มันก็เกิดจากตัวหนูเนี่ยแหละ หนูก็เลยพยายามหาอะไรที่มันสร้างสรรค์ แต่อาจจะเป็นการสร้างสรรค์ในมุมที่ไม่รอบคอบค่ะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น มายคิดว่าคือทุกวันนี้ทำอะไรเราก็อาจจะต้องคิดให้เยอะขึ้นเป็นบทเรียนให้ตัวเองแล้วก็หนึ่งอย่างที่ได้จากบทเรียนนี้คือทำให้เราโตขึ้นมายเหมือนแบบได้แม้ว่าเราจะเกิดเรื่องแย่เนอะแต่ว่าในอีกมุมนึงมายก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้มายแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นจัดการตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านได้อีกหนึ่ง step จริงๆอ่ะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงจริงๆค่ะมายเข้าใจเลย
ในช่วงในช่วงที่ยากลำบากสิ่งไหนเป็นกำลังใจให้กับเราคะที่แบบต้องต้องลุกขึ้นสู้ต่อ
ค่ะ จริงๆวันแรกคือมายก็เหมือนทบทวนตัวเองเนอะแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายอะเรากลับไปแก้อดีตไม่ได้มายขอบคุณจริงๆคนรอบตัวมายสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวเพื่อนๆทีมงานผู้จัดการคือหรือใครที่เราเจอในชีวิตอะค่ะเขาคอยให้กำลังใจเราบอกว่าโอเคเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆแล้วสุดท้ายอะพอมายมาอัดคลิปอะค่ะมายมายใช้ความรู้สึกของมายทั้งหมดในการสื่อสารจริงๆแล้วก็รู้สึกจริงๆเหมือนที่พูดแล้วผลตอบรับออกมาคือจริงๆค่อนข้างดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณมากที่หลายหลายคนเข้าใจเลยจริงๆแบบดีกว่าที่คิดเพราะเอาจริงก่อนจะโพสต์ก็คือในใจนึงก็รู้สึกแล้วแหละว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนอะแต่ดีกว่าที่เราจะเงียบแล้วหายไปเพราะว่าถ้าเราเงียบอะสุดท้ายไม่รู้สึกว่าแม้ไม่ไม่มีวันที่จะกลับมาลงคลิปปกติได้เพราะไม่รู้สึกว่าอันนี้ก็คือปมในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เกิดเออ อ่า อ่า พี่สงกรานต์เขาเป็น safe zone ให้เราไหม
เป็นปมเลยเหรอ
พี่สงกรานต์เขาก็จะให้กำลังใจแบบสไตล์ผู้ชายเนอะเขาก็แบบอืมเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ได้มีเจตนาไม่ดีค่ะแต่เขาก็บอกว่าถ้าอยากทำอะไรรู้สึกว่าทำรับผิดชอบแล้วเรารู้สึกทำแล้วเราสบายใจและ
อืม
happy ก็คือเขาบอกทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอย support
อืม เขาเขาช่วยเราแก้ปมในใจไหม
แก้ปมในใจไหมเหรอคะหนูอาจจะได้รับความ strong จากเขาอาจจะแบบเออ
อ่า
feel แบบเขาก็น่าจะมีให้กำลังใจแบบสไตล์เขาแต่เขาเป็นคนไม่ได้พูดเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่เราจะเป็นคนแบบคิดเยอะวกวนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็พยายามแบบคิดน้อยลงแล้วก็ไตร่ตรองตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
เอ๊ะจะเอาเคสนี้ไปสอนนักศึกษาอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
เนี่ยก็
อยากให้เราเป็นประสบการณ์ตรง
ใช่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเอาไปแชร์นะคะเพราะว่าหมายว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดเลยจริงๆคือตอนลงคลิปวันแรกคือเรารู้สึกแบบเราลงด้วยใจที่แบบ
อ่าไม่ได้
มีความสุขหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเกิดขึ้นมันแบบเหมือนพลิกเลยอะความรู้สึกเราก็พลิกแล้วก็รู้สึกแบบเออเนอะทำไมเราคิดไม่ถึงคิดไม่รอบคอบอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีโอกาสค่ะถ้ามีใครไปสอนได้นะคะชอบช่วงนี้แบบมีมีแบบได้ไปสอนที่ธรรมศาสตร์มาน้องๆเป็นอาจารย์พิเศษก็รู้สึกสนุกดีค่ะพยายาม
โลกกัน ถึงคิดเนาะ
เป็นอาจารย์ไม้
อาจารย์ไม้นะคะ
ขอบคุณค่
โอเคค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ะ
เปิด
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอามาถ่ายรูป